มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจพยางค์เดียวใสไฟไหม้ไหนใครและอันต่อไป คือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีสีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม แล้วยังมีสี่พยางค์ดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในหนองทองจะไปไหนฉันเป็นคนไทยจิตใจงดงามมาโอ้ยในคำขวัญและสุภาษิตคติเตือนใจปริศนาคำทายอย่างเช่นความรู้คู่คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลาย หนูจงจำให้ดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจ พยางค์เดียวใสไฟไหม้ไหนใครและอันต่อไปคือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีสีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมแล้วยังมีสี่พยางค์ดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในหนองทองจะไปไหนฉันเป็นคนไทยจิตใจงดงามอาโอยในคำขวัญและสุภาษิตคติเตือนใจปริศนาคำทายอย่างเช่นความรู้คู่คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลายหนูจ จงจำให้ดี ขอบใจสุดซึ้ง ที่คิดถึงพี่ ขอให้โชคดี โทษทีนะพี่ไม่ว่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับกรสี่นะคะ ภาคเพียรอ่านเขียนเรียนกรสี่ นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูนุปกรณ์สิทธิสา ในการที่เราจะเรียนกรสี่เนี่ยนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ถึงคำคล้องจองเป็นพื้นฐานก่อน เพราะฉะนั้นเราก็มากระตุ้นสมองก่อนเรียนนะคะ โดยการเรียงคำคล้องจองต่อกันให้ถูกต้อง นะคะ กระตุ้นสมองก่อนเรียนของนักเรียนนะคะ มีคำว่าปลาทอง เรือใบ กำมือ อีกา จองจำ ถือถุงใจดี คำทั้งหมดนี้นะคะ เป็นคำที่คุณครูนำมาให้นักเรียนมี7คำ ให้นักเรียนไปเรียงนะคะ ลองเรียงให้สัมพันธ์กันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วเรามาเรียงกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ คำว่าปลาทองเรือใบกำมืออีกาจองจำถือถุงใจดี คุณครูก็จะขึ้นให้นักเรียน1คำนะคะ คำว่าเรือใบ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสังเกตคำคล้องจอง คำว่าเรือใบ เรือสระเอือ ใบ สระไอ ไม้ม้วน เพราะฉะนั้นคำที่ต่อจากคำต่อไปนักเรียนจะใช้อะไร มา ขึ้นเป็นคำต่อไปคะ นักเรียนลองคิดนะคะ คิดนะคะ ติ๊กตอก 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 นะคะ นะคะ อันนี้คุณครูก็จะเฉลยเลยนะคะ ว่าคำว่าเรือใบ ลงท้ายด้วย สระไอไม้ม้วน คำต่อมาก็คือคำว่าใจดี ใจดี ลงท้ายด้วยคำว่าดีก็คือดอเด็กสระอี มันจึงขึ้นต้นด้วย สระอีเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่าอีกา อีกาลงท้ายด้วยสระอา นะคะ มันก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำที่เป็นสระอา คือสระเหมือนกันนะคะ ก็คือปลาทอง ปลาทองลงท้ายด้วยสระอ สระอมีงองูเป็นตัวสะกดก็คือคำในมาตราแม่กง มันก็จึงจะต้องขึ้นด้วยมาตราแม่กงเช่นกัน แล้วก็ต้องเป็นคำในสระอเหมือนกัน ก็คือจองจำ พอจองจำปุ๊บ จำลงท้ายด้วยสระอำ ก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอำ นะคะ กำมือ ถือถุง เพราะฉะนั้นครูก็ จะบอกกับนักเรียนว่า ในการเรียงคำคล้องจองนั้นมีสองลักษณะคือ สระลงท้ายด้วยสระอะไรจะขึ้นต้นด้วยสระนั้น นะคะหรือมีตัวสะกดมาตราใดก็จะต้องสะกดด้วยมาตรานั้นพร้อมกับสระนั้นด้วยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันต่อไปเลยนะคะ เห็นไหมคะคำคล้องจองคำสัมผัสนะคะลักษณะของคำคล้องจองจำง่ายๆมีอยู่สองสอ นะคะสอหนึ่งคือสระเสียงเดียวกันที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้สอสองสะกดแม่เดียวกันก็คือมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนั่นเองนะคะลูก นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองคำสัมผัสนะคะ ตัวอย่างแรกเลยนะคะสัมผัสสอหนึ่งก็คือสระเสียงเดียวกันเห็นไหมคะปาหมอรอแม่ แก่เฒ่า เศร้าใจ ไปนาหาพ่อ ปาหมอลงท้ายด้วยสระอ ขึ้นต้นก็ขึ้นต้นด้วยสระอ นะคะแก่เฒ่าลงท้ายด้วยสระเอานะคะ เศร้าใจก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระเอา ไปนานาลงท้ายด้วยสระอาก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอาเหมือนกันก็คือหาพ่อนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนก็คงพอจะเข้าใจนะคะต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับคำสัมผัสสอที่สองนะคะลูก นะคะคำคล้องจองนะคะ ก็คือสอสองก็คือจะสะกดแม่เดียวกันอย่างเช่นคำว่า บ้านเรือน เพื่อนฉัน ปันสุข ทุกครั้ง พังพลาด ก๊าซพิษนะคะ ในคำแรกคือคำว่าบ้านเรือนบ้านเรือนลงท้ายด้วยสระเอือแต่มีนอหนูเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดก็คือคำในมาตราแม่กล มันก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำในมาตราแม่กลก็คือคำว่าเพื่อนฉันสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันนะคะต่อไปมาดูคำว่าปันสุข คำว่าสุข สะกดด้วยขอไข่แต่ออกเสียงเป็นตัวกอไก่ นะคะมันก็อยู่ในมาตราแม่กก นะคะเสียงสระอุมันก็จะต้องขึ้นด้วยมาตราแม่กก นะคะแล้วก็ใช้สระอุเหมือนกันมันก็คือปันสุข ทุกครั้งนะคะ คำต่อไปคือคำว่าพลั้งพลาด นะคะพลั้งพลาด นะคะสระอา มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดก็คือคำในมาตราแม่กดนะคะ มันจึงขึ้น ต้นด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันก็คือคำว่าก๊าซพิษ ก๊าซสระอาซอโซ่เป็นตัวสะกดก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะคุณครูคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจไม่สับสนแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนกรสี่เลยนะคะ กรสี่เนี่ยนะคะเป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนใน1บทมี2บาทนะคะ1บาทมี2วรรควรรคละ4คำ สัมผัสนะคะแบบกลอนทั่วไปคือคำสุดท้ายของวรรคหน้าจะสัมผัสกับคำที่2ของวรรคหลัง และคำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ส่วนสัมผัสระหว่างบทก็เช่นเดียวกันคือคำสุดท้ายของวรรคที่4ของบทแรกจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไป นะคะเดี๋ยวถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจคราวนี้นักเรียนเรามาดูแผนผังด้วยกันเลยนะคะ อันนี้คือแผนผังกรสี่นะคะลูกแผนผังกรสี่ กรสี่หนึ่งบทมี4วรรค1 2 3 4นะคะในหนึ่งวรรคจะมี4คำ1 2 3 4เห็นไหมคะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้เขาเรียกมี4วรรคนี่เขาเรียกว่า1บท1บทมี2บาท2บาทดูยังไงคะ2วรรคถือว่าเป็น1บาท1วรรค2วรรคนี่คือ1บาท วรรคที่3กับวรรคที่4เป็น2บาทใน1บทจะมี2วรรค เอ้ยโทษทีค่ะ ขอโทษนะคะลูกใน1บทจะมี4วรรค4วรรคเท่ากับ2บาทนะคะลูก ถ้านักเรียนดูดังภาพอันนี้ ก็จะรู้ว่ากรสี่อันนี้มีกี่บทคะลูก ตอบคุณครูหน่อยสิคะมีกี่บท ตอบถูกนะคะอันนี้คือมี2บท2บทมีกี่วรรค2บทมีกี่วรรคคะ2บทก็มี8 1 2 3 4 5 6 7 8มี8วรรค ถามต่อไปอีกว่า มีกี่บาท เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า2วรรคเท่ากับ1บาท ครูถามว่ากรสี่อันนี้มีกี่บาท1 2 3 4มี4บาท นะคะมี4บาท นะคะ ถัดไปนะคะ คราวนี้เรามาดูถึงสัมผัสที่คุณครูพูดแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ในหนึ่งวรรคจะมี4พยางค์ ในแต่ละวรรคเนี่ยนะคะจะมี4พยางค์หรือพูดง่ายๆว่า4คำนั่นเองนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดู เขาบอกว่าคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับ คำที่2ของวรรคที่2นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะ พอมีอีกหนึ่งบทก็เหมือนกันนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1ก็จะสัมผัสคำ ที่2ของวรรคที่2นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3แต่ถ้าเป็นการสัมผัสระหว่างบทก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไป นะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ กรสี่พื้นฐานโบราณท่านสอน วางเป็นทางกรอน วอนให้จดจำ ฝึกแต่งกันดูเรียนรู้ถ้อยคำ เขียนเป็นลำนำย้ำวางแนวทาง นะคะ คราวนี้ก็มาดูการโยงสัมผัสนะคะ ของฉันทลักษณ์ในกรสี่นะคะกรสี่พื้นฐานเห็นไหมคะลงท้ายด้วยคำว่าฐานสระอามีนอหนูเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคแรกจะสัมผัสกับ คำที่สองของวรรคที่สองมันจึงสัมผัสกับคำว่าโบราณซึ่งมีตัวนอเนนเป็นตัวสะกดแต่ก็อยู่ในมาตราแม่กลเหมือนกันสระเหมือนกันมาตราตัวสะกดเดียวกันนะคะโบราณท่านสอน ลงท้ายด้วยสระอมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกด มันจะต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามเห็นไหมคะวางเป็นทางกรอนคำว่ากรอนกรอนกรก็สระอมีนอหนูเป็นตัวสะกดมันจึงสัมผัสกับคำว่าสอน วอนให้จดจำ นะคะ ต่อไปดูอีกหนึ่งบท ฝึกแต่งกันดูคำว่าดูสระอูเห็นไหมคะ ดูก็จะสัมผัสกับคำว่ารู้เรียนรู้ถ้อยคำ คราวนี้คำสุดท้ายของวรรคที่สามก็จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ของบทแรก เห็นไหมคะ คำว่าจำกับคำว่าคำ เขียนเป็นลำนำ คำว่านำกับคำว่าคำเห็นไหมคะคำสุดท้ายของวรรคที่สอง ก็จะมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามย้ำวางแนวทาง เพราะฉะนั้นการอ่านแบ่งวรรคของกลอนสี่นะคะ1วรรคมี4คำการอ่านก็จะแบ่งเป็น2ช่วงคือช่วงละ2คำนั่นเองเห็นไหมคะที่ครูอ่านให้นักเรียนฟังมาเมื่อกี้นี้กลอนสี่พื้นฐานโบราณท่านสอนวางเป็นทางกลอนวอนให้จดจำนะต่อไปดูนะคะว่าเราจะมีอะไรกันทำอีก ต่อไปมาประลองความรู้นะคะฝึกหาคำสัมผัสในกรสี่นะคะให้นักเรียนหาสัมผัสในกรสี่ที่อยู่ในกรอนให้ถูกต้องนะคะลูก นะมาช่วยกันนะคะมาช่วยกันทำ ประลองความรู้อันนี้คุณครูยังไม่ได้เรียงมานะคะลูกคุณครูยังไม่ได้เรียงมานะคะ พาใจหฤหันแสงนวลเย็นตาลอยเด่นบนฟ้าดวงจันทร์วันเพ็ญ เอาเร็วลองหากระดาษมานะคะลูกหากระดาษมานะคะแล้วลองดูสิคะว่านักเรียน จะ แต่ง เป็นกลอนสี่ได้อย่างไรนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ดูนะคะว่า นักเรียนแต่งถูกกันไหมนะคะลูก มันก็จะได้เป็นอะไรคะ ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นบนฟ้า แสงนวลเย็นตาพาใจหฤหันคำว่าเพ็ญก็จะสัมผัสกับคำว่าเด่นเห็นไหมคะคำว่าตาก็จะสัมผัสกับคำว่าฟ้านะคะ ต่อไปนะคะมาดู กลอนบทต่อไปเลยนะคะลูก นะคะ เห็นไหมคะ บันเทิงเริงใจชักชวนเพื่อนยาเด็กน้อยสุขสันต์มาเล่นด้วยกัน นะคะลองคิดดูลองทำดูนะคะลูกนะคะ พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูเฉลยเลยนะคะลูก นะคะ ดูสิคะว่านักเรียนทำถูกไหม มันก็จะได้เป็น มันก็จะได้เป็นชักชวนเพื่อนยามาเล่นด้วยกันเด็กน้อยสุขสันต์ บันเทิงเริงใจ มีใครถูกไหมคะลูกถ้านักเรียนทำถูกแสดงว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องของกรสี่แล้วนะคะ คราวนี้นะคะเมื่อกี้แค่เพียงบทเดียวนะคะ แต่คราวนี้เป็นสองบทนะคะ ยิ่งใหญ่หนักหนาต้องมาขอทานโธ่เอ๋ยช้างไทยทุเรศในตาอยู่ชานเมืองกรุงดีกว่าสมซาน ถึงอยู่ป่าดงไพพงกันดาร ดูนะคะลูกลองดู นะคะอันนี้เป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะ ลองดูนะคะ พร้อมแล้วคุณครูเฉลยนะคะลูก เราก็ต้องขึ้นต้นด้วยท่อเอ๋ยช้างไทยยิ่งใหญ่หนักหนา ไทยกับคำว่าใหญ่ก็สัมผัสกันนะคะ ทุเรศในตาต้องมาขอทานคำว่าหนากับคำว่าตาสัมผัสกันถึงอยู่ป่าดงไพพงกันดารคำว่าดงกับคำว่า พงนะคะ สระโอมีงองูเป็นตัวสะกดก็อยู่ในมาตราแม่กงเหมือนกันนะคะคำว่าดานกับคำว่าทานนะคะดีกว่าสมซานคำว่าซานกับคำว่าดานอยู่ชานเมืองกรุงนะคะ ถ้านักเรียนตอบถูกก็ตบมือให้ตัวเองเลยนะคะตบแบบรัวๆดังๆเลยเย้ ฉันถูกแล้วนะคะลูก วันนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบเรื่องของกรสี่นะคะครูจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งว่ากรสี่เป็นคำประพันธ์ประเภทกรนะคะในหนึ่งบทจะมี2บาท1บาทจะมี2วรรควรรคละ4คำนะคะ คำสุดท้ายของวรรคหน้านะคะจะสัมผัสกับคำ ที่2ของวรรคที่2นะคะและคำสุดท้ายของวรรคที่3ก็จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ แต่ถ้า มี2บทต่อไปคำสุดท้ายของวรรคที่4ก็จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไปนะคะลูก คุณครูคิดว่านักเรียนคงพอจะเข้าใจแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะลูก